อ้าวมาแล้วครับ มาเปิดเจ้าตัวนี้กันครับ ladybug มันจะสามารถวิ่งได้ โอ้ แรงจัดเนี่ยดูนะหนึ่งสองสาม นะ โอ้ อีกทีหนึ่ง โอ้โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์สไปโนซอรัส ตัวนี้ก็ elephant ช้าง ตัวนี้ ช้าง cow วัวมาวัววัว ว้าวสไปโนซอรัสคว่ำมาแล้ว ตัวนี้ก็ raptor raptor สีชมพู Cow ladybug dinosaur หมดแล้ว โอเคครับ